สวัสดีครับพี่น้องครับอ่า มื้อนี้ก็จะมาแนะนำวิธีใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยในช่วงมันอายุ สี่ เดือนนะครับผมมันอายุ สี่ เดือน อ่า ควรจะ เหมาะสำหรับใส่ปุ๋ยแบบใดนะครับสำหรับมันสำปะหลัง นะครับสิ่งที่สำคัญนะครับในช่วงอายุ อ่าย่างเขาสี่เดือนของมันสำปะหลังแล้ว เราจะใส่ปุ๋ยตัวใดดี ระหว่างนะฮะระหว่าง ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ กับปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะฮะ อ่ะ เราต้องทำความรู้จักกับปุ๋ยสองตัวนี้ก่อนสองชนิดนี้ซะก่อน อ่ะปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับผม ใช้เร่งต้นเร่งใบนะครับแล้วก็ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะฮะ ใช้สำหรับ อ่ะ ระเบิดหัวมัน สร้างหัว ย่างเขาอายุสี่เดือนแล้วมันสำปะหลังเนี่ย อ่าเขาจะเรียกใส่แบบใดนะย่างเขาสี่เดือนหัวมันเริ่มนะออกหัว ว่าง่ายๆว่าออกหัวเต็มที่แล้วนะครับผมออกหัวเต็มที่เริ่มเป็นหัวเบิดแล้วนะครับจากเปลี่ยนจากรากเนี่ยกลายเป็นหัว นะ อ่ะ แล้วบัดที่นี่นะครับการใส่นะครับ มันจะมีอยู่สองแบบนะการใส่แบบเม็ด นะครับกับแบบปุ๋ยน้ำ นะ แบบเม็ดกับแบบปุ๋ยน้ำ ให้พี่น้องเลือกใส่เอา นะพี่น้องเหมาะ อยากจะใส่แบบใด นะครับผมอยากจะใส่แบบใด ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนนะฮะฝนเริ่มตก ฝนเริ่มตก ถ้าเฮาอยากหยอดนะฮะ อ่าถ้าเฮาอยากหยอดฝนหยุดตกดินมีความชื้นสามารถหยอดตามโคนเหงาได้เลยนะครับหรือว่าหยอดแบบ กบดิน นะครับผมขวดกบดินหรือนะฮะหรือพี่น้องจะใส่ในรูปแบบวานก็ได้นะครับผมใส่ในรูปแบบวานก็ได้ นะครับ ใส่ได้สองแบบอยู่นะครับผมหยอดตามโคนเหงาหรือจะวานให้กระจาย นะ ตามร่องอ่าตามอ่าโคนเหงาแล้วแต่พี่น้องที่ถนัดการใส่เพราะว่าในช่วงนี้นะครับหน้าดินมีความชื้นนะฮะจะเฮ็ดให้ปุ๋ยละลายง่าย พืชสามารถดึงไปกินได้ แต่นะฮะกรณีที่นะครับอายุมั่นสี่เดือนพี่น้องเนี่ย มันยังบ่ทันได้สูงแห้งปานใด นะครับผมให้ใส่ควบคู่กันกับปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ ปุ๋ยเร่งต้นเร่งใบ นะฮะ ในอัตราส่วนถ้าเป็นปุ๋ยเม็ด หนึ่งต่อสอง นะครับผมหนึ่งต่อสอง สมมุติว่านะฮะ สมมุติว่าซื้อปุ๋ยมาเนี่ย นะ หนึ่งต่อสอง ปุ๋ยนะฮะ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ สองกระสอบ ปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งกระสอบ นะครับผมเนี่ย อ่ะหนึ่งต่อสองก็คือให้ใส่ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์นี่หนึ่งกระสอบต่อปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่สองกระสอบนำมาคลุกเข้า ผสมกันนะครับผสมกันให้ อ่าผสมกันให้ดีนะครับกาว่าคลุกเข้าเข้ากันเรียบร้อยแล้ว อ่าเฮาก็เอาตัวนั้นล่ะนะครับมาหยอดมาหว่านได้ นะครับผม หรือในรูปแบบนะครับ ปุ๋ยน้ำ นะครับปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดนะฮะปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำฉีดนะฮะใส่สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับผม อ่าแล้วก็ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะฮะ ถ้าเราจะเฮ็ดเป็นตวงน้ำนะครับตวงตวงเป็นถังนะครับตวงเป็นถังน้ำยี่สิบลิตรนี่นะครับผม เอาแบบเข้มข้นเลยนะครับ สี่สิบหกศูนย์ หนึ่งช้อนแกงนะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ สองช้อนแกงผสมแล้วก็ฉีดได้เลยบางคนว่าคือเข้มข้นแท้เพิ่นว่า ใบสิบ่ไหม้บ่มันสิบ่ลวกลงบ่บ่ครับ นะครับผม มันเป็นอัตราส่วนที่เหมาะสมและก็เข้มข้นดีนะครับเวลาเขาฉีดแล้วมันสิได้ผลดีนะครับต้นก็ใหญ่งาม มันก็ลงหัว นะครับผม ใส่ลงไป ในกรณีปุ๋ยน้ำนะฮะ ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยละลายน้ำฉีดเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็คือเบิดลิตรแหละ มันเบิดแหละนะครับพืชเขากินเบิดแล้วเขาต้องเติมอยู่เรื่อยๆอย่างน้อยๆให้เดือนละหนึ่งครั้ง นะครับ ถ้าพี่น้องอยากให้มันกินได้ต่อเนื่องกะ สองครั้งต่อหนึ่งเดือน นะฮะ สองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งนะครับฉีด แล้วผลผลิตเขาจะเพิ่มมากขึ้นนะผลผลิตเขาสิหลาย นะผลผลิตอ่าผลผลิตสิหลายแบบใด อ่า มันจะได้ปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะ มันจะโดดเลยนะครับจะโดดเลยจากเคยได้ สามถึงสี่ ตันจะเพิ่มเป็นหกตันเจ็ดตันหรือมากกว่านั้น มันขึ้นอยู่กับการบำรุงดินน้ำ ขึ้นอยู่กับพื้นหลังว่าอ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายเฮาเนี่ยนะครับผม ใส่ปุ๋ยหยังรองพื้นบ่นะครับ บำรุงดินมาก่อนบ่ก่อนจะปลูกก่อนจะเสียบมันเนี่ยก่อนจะปลูกมันเนี่ยได้ใส่หยังปุ๋ยรองพื้นอยู่บ่นะถ้าบ่ได้ใส่นะ มันก็จะได้หน่อยลดลังลงมาแต่ถ้าผู้ใดเนี่ยหว่านปุ๋ยรองพื้นหรือว่าหาปุ๋ยมาหว่านก่อนปลูกมันเฮาเนี่ยแล้วก็เฮามาบำรุงไปเรื่อยๆคือผมบอกเนี่ยได้แน่นอนครับบ่ต่ำกว่านะครับหกเจ็ดตันได้แน่นอนนะครับผม ถ้าผู้ใดติดตามต่อเนื่องนะครับผมเฮ็ดตาม อ่ะ ก็จะส่งผลเฮ็ดให้ผลผลิตเขาเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็ผ่านการทดสอบทดลองมาแล้วได้ผลดีนะครับผมได้ผลดีนะ จังว่าในช่วงอายุสี่เดือนนะ เหมาะสำหรับใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันบ่จำเป็นต้องไปรอห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนะ ใส่ได้ควบคู่ไปกับปุ๋ยอ่าแม่ปุ๋ยตัวอื่นเพื่อบำรุงต้นบำรุงใบไปนำแต่ว่าเฮาก็ต้องฟังคลิปให้เข้าใจบ่แม่นว่านะครับรีบไปรีบมาเด้ใส่เวลาบ่โดนนะครับบ่กี่นาทีนะครับแล้วจะเฮ็ดให้เฮาเข้าใจในการ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนบ่ว่าจะเป็นมือใหม่ก็สร้างนะครับฟังแล้วเข้าใจเลยนะครับวิธีการใส่วิธีการเฮ็ด นะครับผม สำคัญที่สุดก็คือช่วงอายุนี่สี่เดือนเฮาต้องใส่นะเฮาต้องใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมัน ปุ๋ยระเบิดหัวมันเฮาต้องทำความรู้จักว่าระเบิดหัวมันนี่เฮาต้องใส่ปุ๋ยสูตรใด ระเบิดหัวมันโดยตรงก็คือศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะ บำรุงหัว นะครับบำรุงหัวมันนะ บางคนบ่เคยใส่ครับบ่เคยใส่บ่เคยหูเลยว่าระเบิดหัวมันหูจักแต่ว่าพยายามใส่ปุ๋ยก็เอาปุ๋ยมาใส่โลดนะฮะ เอาปุ๋ยมาใส่โลดเคยใส่ปุ๋ยยูเรียก็ใส่ปุ๋ยยูเรียเม็ดโฟม เม็ดขาวๆเอามาหยอดหยอดหยอดโอ้ยต้นงามหัวมันก็สิงามอยู่แล้วเพิ่นว่า นะครับผมเฮาต้องบำรุงนะครับพี่น้องต้องบำรุงให้ถูกสูตรถูกจังหวะพร้อม นะครับผม เฮาต้องใส่ให้เป็น แต่ใส่บ่เป็นผลผลิตเฮาก็จะได้อยู่จั่งซั้นแหละ พี่น้องต้องเปิดใจในการใส่ นะครับ ต้องเปิดใจ แล้วก็รับฟังนำนะฮะอยากได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นเคยได้อยู่ไร่ละ สามสี่ ตันเนี่ยงามสุดสี่ตันนะโอ้ยงามคัก ขนออกมาได้สี่ตัน บัดพ่อใหญ่อันนึงผัดเออมันก็บ่งามปานใดเว้ย ฉีดอยู่เบิดปี เออฉีดฮอร์โมนเดือนละเทื่อสองเทื่อฉีดอยู่เบิดปีเออมันเราก็คือจังได๋หกตันเจ็ดตันมันเฮ็ดลักษณะใดจังไดเพิ่นว่า นะฮะ บัดมันเฮางามงามอืมบัดถอนออกมาได้ไร่ละ สามสี่ ตันนึงเพิ่นว่า นั่นล่ะครับผม วิธีการเฮ็ดวิธีการบำรุงบ่คือกันเด้นะครับผม เฮ็ดได้จริงๆนะครับ ก็เลยนำมาอ่าแบ่งปันนะครับแบ่งปัน อ่ามาแลกเปลี่ยนมาเว้าสู่ฟังอยากให้ได้คือกันนะครับผม อ่ะผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องบ่เข้าใจอีหยังจงคอมเมนต์เข้ามาถามเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมดูแลรักษาเอานะครับผมปีนี้คิดว่านะครับถ้าบ่นำเข้าจากประเทศเขมรเนี่ยนะครับบ่นำมันเข้ามาหรือว่าบ่เปิดด่านเฮ็ดอ่าขนเข้ามาขายในบ้านเฮาเนี่ย ราคามันขึ้นแน่นอนครับราคามันขึ้นแน่นอนเอาดูแลรักษาเอานะครับ หวังว่าคาดว่านะครับผมสิเป็นไปตามอ่าคาดสามบาทสี่บาทมันต้องกลับมาแน่นอนนะครับเอาดูแลเอาเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดจังใดให้มันได้หลายๆบางคนเฮ็ดคักเฮ็ดเนี่ยได้ผลผลิตอู้ยหกตันเจ็ดตันก็มี อ่าตกมาวังหันได้ถอนออกมาขายได้ไร่ละอ่าได้ตันละพัน พันเอ็ดพันสองโอ้ยขาดทุนยับเยิน ถ้ามันไล่เรื่องนี่ได้หกตันเจ็ดตันนี่ถ้าสามบาทขึ้นเนี่ยเอาคืนครับพี่น้องนะฮะเอาคืนนะฮะ เอาปีนี้ละ ครับผมคลิปนี้ก็ เอา ซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ